ไม่ธรรมดาเลยนะ
จริง
TikTok เนี่ยของคุณเขา
เท่าไหร่ฮะ
คนตามสี่ล้าน
พูดถึงกระแสในโลก TikTok ของเราหน่อย
อ่าจริงๆก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าคนจะตามเราเยอะขนาดนี้จริงๆเราคาดหวังก็ประมาณหนึ่งล้านก่อนครับตอนแรกแต่นี่มันคือเกินความคาดหมายไปมากเลยครับจริงๆแล้วต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับที่คอยติดตามเราคอยให้กำลังใจแบบ
อืม ครับ
support เราตลอดเลยครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเรา
แล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่าโอปป้ารามคำแหง
ตอนแรกๆก็ไม่ได้ชื่อนี้เหมือนกันครับทีมงานเนี่ยแหละครับเขาเป็นคนตั้งให้
ครับ อ่า
ว่าบุคลิกเรามันเหมือนโอปป้าอะไรเงี้ยเหมือนคนเกาหลีอะไรเงี้ยครับเขาก็ตั้งว่าโอปป้าแล้วมันแถวนี้อยู่ละแวกรามคำแหง
อ๋อ อ๋ออืมก็เลยเป็น
เอาสองคำมารวมกัน
รามคำแหง
โอป้ารามคำแหงครับผม
เออ
แล้วก็ดังเลยแต่
เออ
เนอะ
ละครน่ะที่ทำใน TikTok คือดังมากนะแต่พี่ดูนะสนุกดีอ่ะมันแบบโชะโชะโชะเป็นวัยรุ่น
ครับ เออจริงเหรอครับ
เออ
TikTok เนี่ยมันเป็นโลกของเด็กวัยรุ่นคืออย่างลียาเนี่ยจะ
จริง
อ
ติด TikTok มากอย่างพวกเราไม่ไม่ค่อยทันหรอกแต่ว่าพอเข้าไป
ืม
ไม่ทันอ่ะ
ดูอ่ะเฮ้ยพี่เอกมัน
โอ้
มันเป็นอะไรที่ทันสมัยมากเลยนะ
พวกพี่ต้องเข้าไปใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวผมสอน
ต้องเข้า
ต้องเข้าไปดูใช่ไหม
อ่าใช่ต้องเข้ามาดูครับผม
ค่ะ
แล้วไงแล้วเข้าไปดูแล้วต้องไงตัวกดไลค์หรือไง
กดไลค์กดแชร์มาดูติดตามได้เลย
ละครตัดต่อนานไหมใช้เวลาถ่ายนานไหม
อ่าก็ปกติถ่ายคลิปหนึ่งก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงครับตัดต่อเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทีมงานเลยครับว่าความยากง่ายยังไงอยากให้เนื้อเรื่องประมาณไหน
แล้วก็รวดเร็วแล้วก็ลงคลิป TikTok เลย
รวดเร็วใช่ครับ
แล้วคนก็เข้ามาดูมาแชร์กัน
ค่ะ
ใช่
เนื้อหาจะอยู่ประมาณไหนคะ
อย่างที่ผมทำนะครับก็จะมีแนวความรักแนวสืบสวนแนวช่วยเหลือสังคม
อ่า
สะท้อนสังคมนู่นนี่ครับ
พูดถึงเวลาในการปล่อยคลิปดีกว่า
อ่าครับ
อยากรู้เวลาไหนที่บอกโอ้ยแล้วควรจะปล่อย
อ๋อ airtime แล้วครับ
airtime ไหนที่มันรส
อ่าต้องเป็นเสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์
ส่วนใหญ่เป็นเสาร์อาทิตย์
กี่โมง
ค่ะ
ใช่เช้าเช้าเลยครับ
เช้าเลยเหรอ
ใช่เสาร์อาทิตย์ช่วงเช้าครับผม
หรอเช้าเหรอ
อ๋อเหรอ จะเป็นช่วงเวลาที่คน
ใช่ ใช่ที่คนอยู่บ้านแล้วแบบว่าไม่รู้ทำอะไรก็เปิด TikTok เลื่อนดู
อ่าแล้วจันทร์ถึงศุกร์ไม่ต้องลงเหรอคลิปลูก
ก็ลงช่วงเย็นๆครับ
รายได้เนี่ยหลักล้านต่อเดือนใช่ไหม
กรี
โอ
ด
พูดมา
้ก็ประมาณนั้นแหละอื
อันนี้เอาที่แบบเป็นส่วนแบ่งนะ
ม
หรือว่า
อ่า
รวมยอดพี่ซี
รวมยอดรวมยอดหลายๆช่องทางเรามีหลายช่องครับผม
ค่ะ
ช่อง Lady So ช่องว่าสั้นแมนช่อง Spy Girl ครับผมนี่ในแพลตฟอร์ม TikTok นะ
เออ
ยังไม่รวมถึง Facebook YouTube
อู้
ที่เราก็เปิดเหมือนกัน
คือเราเรา
เรามีหลายช่องทางครับผม
มันยังไงอ่ะคือรายได้เขาได้กันยังไงอ่ะไม่มีความรู้ด้านนี้เลยอ่ะ
หืม ค่าผลิตใช่ไหม
อ๋อรายได้ก็จะมาจากคนมาจ้างเราโฆษณารีวิว
เออเออ
นู่นนี่แล้ว
ยอดวิวอ่ะมันมีผลกับรายได้ด้วยไหมยอดวิวแบบเราได้เงินจากตรงไหนด้วยไหม
คืออย่างนี้ครับพอเรามี engagement เยอะๆเนี่ย
อือหือ
อ่าทางแบบทางแบรนด์ต่างๆก็จะเห็นว่าช่องเรามีประสิทธิภาพในการเอาของมาขายหรือ
อื
หรืออะไรเงี้ย
ม